ทำผัดหมี่กันค่ะ วันนี้ค่ะ มาจ้า มาดูค่ะ
วันที่ 31 บ่ บ่แม่นวัน 30 บ่ครับ อ๋อ ครับ โอเค โอเคครับ ได้ ได้ ได้ครับ
หมี่ร้อน
ๆ อ๋อ ครับ รถใหม่บ่ได้เลยวันนี้
พอ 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 มาทำต่อค่ะ ผักสลัดกรอบๆ พี่น้องเตรียมไว้ ผักถึก ซิมมันก่อน โอเค อร่อย ผัดหมี่ค่ะพี่น้อง ซาวเส้นเพิ่นก่อนค่ะ เพื่อบ่ให้เส้นเพิ่นติดกัน ผัดหมี่สูตรแม่พอมแพมค่ะ ว้าว
เป็นไงครับ นี่จะกินผัดหมี่สูตรแม่พอมแพม
อาจารย์มารับไว้ วะ วะ
มาไงอยากโบราณบ่ไหว
ฮะ อาจารย์มารับผัดหมี่เร็ว จาน เอาจานมาใส่แม่ กินบ่ ผัดเสร็จแล้วเด้พี่น้อง ต้องซาวเส้นเพิ่น จานมาใส่กินบ่ มา สลัดก็มากำเอาโลดนี่ ซาวเส้นเพิ่นให้มันเส้นเพิ่นบ่ติดกัน เอาละ ผักสลัดเอาบ่ เสร็จแล้ว จะมาใส่หอมอีก แล้วพี่น้อง สลัดก็สดๆ
ได้กินมา
นี่ เดี๋ยวตักใส่จานพี่น้อง รอชม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ผัดหมี่ บ่มีสูตรตาย